สวัสดีครับ วันนี้บ่าวชล จะมาสรุปผล ฟุตบอล สรุปตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากแข่งจบไปแล้ว 3 นัด ของทุกทีมนะครับ อันดับที่ 1 มาแรงแซงทางโค้ง มาแรงมากๆ นั่นก็คือเจ้าปืนใหญ่อาร์เซน่อลแข่ง 3 นัดชนะรวดมีอยู่ 9 แต้ม อันดับที่ 2 แมนซิตี้แข่ง 3 นัดมีอยู่ 7 แต้ม อันดับที่ 3 ลีดยูไนเต็ดแข่ง 3 นัดมีอยู่ 7 แต้ม อันดับที่ 4 สเปอร์ แข่ง 3 นัดมี 7 แต้ม อันดับที่ 5 ไบรตันแข่ง 3 นัดมี 7 แต้ม อันดับที่ 6 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแข่ง 3 นัดมี 5 แต้ม อันดับที่ 7 ฟูแล่ม แข่ง 3 นัดมี 5 แต้ม อันดับที่ 8 เบรนท์ฟอร์ด แข่ง 3 นัดมี 4 แต้ม อันดับที่ 9 คริสตัลพาเลซแข่ง 3 นัดมี 4 แต้ม อันดับที่ 10 นอตติงแฮมฟอเรสต์แข่ง 3 นัดมี 4 แต้ม อันดับที่ 11 เซาท์แฮมป์ตันแข่ง 3 นัดมี 4 แต้ม อันดับที่ 12 เชลซีแข่ง 3 นัดมี 4 แต้ม อันดับที่ 13 แอสตัน วิลล่าแข่ง 3 นัดมี 3 แต้ม อันดับที่ 14 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่ง 3 นัดมี 3 แต้ม อันดับที่ 15 บอร์นมัธแข่ง 3 นัดมี 3 แต้ม อันดับที่ 16 ลิเวอร์พูลแข่ง 3 นัดมี 2 แต้ม อันดับที่ 17 เอฟเวอร์ตันแข่ง 3 นัดมี 1 แต้ม อันดับที่ 18 วูฟแฮมตันแข่ง 3 นัดมี 1 แต้ม อันดับที่ 19 เลสเตอร์ยูไนเต็ดแข่ง 3 นัดมี 1 แต้ม อันดับที่ 20 ปิดท้าย เวสต์แฮมยูไนเต็ดแข่ง 3 นัดมี 0 แต้ม นี่คือบทสรุป ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหลังจากแข่งจบไปแล้ว 3 นัดของทุกคู่ทุกสนามนะครับ